Ooh, ooh, you get to be someone.
อู้ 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 อู้อู้ No more nine. อู้
ตอนเธอกอดฉันหัวใจเธอกอดใคร
อู้อู้เกือบก่อน ทำไมน้องก็ถึงไม่นี่วะ Why you Why you don't go take the body? วาวเยอะด้วยกูบอกเลย หวดแม่งไอ้เหี้ย เสียเวลากูไปดีสัตว์ แม่ล็อกไม่ได้ โอ้โห เว็บแรกมาปิ้งได้ฟิล์มดูดิ โอ้โห โคตรคีสเปซไอ้สัตว์ บล็อกปะ ไม่บล็อกด้วย นี่ไงตัวไกลหายไปตัวนึง ไอ้สกายมันอยู่ฝั่งเดียวกับกูวันนี้ไอ้สัตว์ ให้สกายมาเล่นกับกูเดี๋ยวมันจะหลอนเลย เรียบร้อยไปก่อนสามตัว มันโง่ไอ้สัตว์ แต่น้องเขาหลอนอะไรมึงใจเย็นเดี๋ยวกูทำคลิปไปกลับมาอยู่เนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอกไอ้สัตว์คลิปมันกลับมา ทั้งดงไอ้สัตว์ โอ้โหแล้วทำไมมึงมายืนแอบตรงนี้วะ ไม่เป็นไร เอาเลยเวฟไปทางนั้น สามบางทีไอ้สัตว์กูจะบ้าตายกับแม่ง ไอ้หมอปิงนี่ขยะจัดเลยสัสกูให้มัน wave แรกเต็มๆนะแทนที่มันจะแบบหยุด wave แรกไว้เว้ยมันดันออกแล้วแล้วพอมันดันออก มันดันออกแล้วมันโดนหยุดแล้วมันโดนมันมันให้สกายวิ่งตัดหน้ามาเว้ยแทนที่มันเคาะหัวสกายด้านหลังอ่ะ กูว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เคาะหัวสกายแล้วมึงดูว่าจะบลีกิ้ง กูงง ไอ้สกายมันอยู่ฝั่งเดียวกับกูวันนี้ไอ้สัตว์มันแบบมันทำตัวมันเอง wave แรกมันได้ฟรีมันไปดันออกแทนที่มันหยุด wave ไว้ที่มันเอ๋อไอ้สัตว์ เนี่ยมึงดูดิกูดึงชุดนี้ติดตลอดเวลานะเว้ยยังไงคลิปแม่งก็กระแสไหลกลับอ่ะ เนี่ยไอสัตว์ดึงตอนนี้ให้ต่อยกองเนี่ยมึงดูดิ เนี่ยแล้วก็ปล่อยคีเวทให้ไปแทงตาย เนี่ยมึงดูดิ กูดึงแคมป์เล็กเพื่อจะตัดได้เนี่ยมึงดูดิคีปแม่งอยู่กับที่อ่ะ มันจะตายกูว่า
ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
มึงดูมันลาดคีปของมันดิ แม่เฟดบูทไอสัตว์สองนูไอที่จะอ้วก แล้วทำไมไม่ถีบกลับมาด้านหลังวะ ได้คือได้ไอสัตว์วัวดึงยันแบบตัวตายอะ เลยแบบเครื่องจักรอะยอมตายไม่ได้ฟาร์มอะ โอ้เกือบเป็นลมเย็ดแม่สัตว์
One more E S, T P mid.
บอลรุน Go push me, go push me. Can stun him? หลอนเย็ดแม่ยังจะยืนอยู่อีกอะไอสัตว์มันวิ่งเหมือนเพื่อนกันอะเหมือน Clockwerk เป็นเพื่อนกับมันอะ Clockwerk มันหามุม hook กูอยู่เว้ยนั่นก็ปล่อยให้ Clockwerk มัน วิ่งตัดมาหากูอะ go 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 can try นะไม่ตามมาด้วยนะไอสัตว์เนี่ยว่าเป็นวันมีตันโอ้โหกูว่าแล้วเย็ดแม่ไก่ยะอาร์มเลดเย็ดแม่ยุคไหนมึงนี่อาร์มเลด อาร์มเลดใส่เวสเซลด้วย ตัดโอ้โหไม่มีขวานตัดคีป กูอยากลั่นบายเลยเว้ยช็อตนี้ ได้กูซื้อขวานตีคีบให้มึงเอง ถ้ามึงไม่ซื้อ เขาทำอะไรของเขานะ กูงง แล้วไม่กรีดเข้าไปวะ อ๋ออ๋อ เอาไม่ได้นะ โอ้โหเวฟตัดกลางไอ้สัตว์ไม่โอ้โหปาดปัดกลาง แล้วกรีดไปทีเดียวก็จบแล้ว ไม่ตันนะโอ้โหมึงดูมันเล่นกันไอ้เหี้ยสุดจริง โอ้ my god เรื่องของจริงใช่แม่ไอ้ที่นี่รีสแตงกับโอ้โห กูจะรอง สติ๊กมีไม่ปั๊มไปตันโอ้ my lord เจ๊แม่งสุดจัดเลยพวกที่นี่เย็ดแม่ เย็ดแม่แล้วไม่ก๊อปใครเลย โอ้โห Dota ทู กูจะวิ่งไปตายไม่ไม่หยุดอะไอ้สัส นั่นแหละ นี่แหละ ของจริง มันตีเบ็ดมันจะตายเองไอ้สัตว์ ทำไมไม่เหยียบมันไปวะ โอ้เกือบไม่ตายสัตว์กูจะอ้วก มีตัวจริงอยู่เนี่ยมึงดูดิ เนี่ยเนี่ย อ๋อ ไอ้เหี้ยสปิริตวิ่งไปเฉยเลย เย็ดแม่เออสปิริตแม่งสุดจัด โอ้โห
Surprise, motherfucker.
กว่ามันจะโยนท่านั้นนะ แล้วทำไมมันไม่ตีวะ แล้วมันกลัวอะไรนะ ตายกับบัตรเบล โอ้โหกูว่าแล้ว มันต้อง ยู เอ็ม พี แล้วไปเว้ยเมื่อกี้ ตามมาแล้ว จะไปมังกี้เยอะ เมื่อกี้ช่วยมันทีเถอะ โอ้เพื่อนเป็นลมแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยมันมันก๊อปปี้ เอ็ม พี มาจะรอดเลย เจ็ดแม่โดดเข้าไม่รอทีมงาน ตายควีนกูเป็นลม โอ้โห เมื่อกี้แต่แรกก็จบแล้ว คือกูต้องยัดแม่ตัวเดียวลุมที่สกาย อีเบตตัวเองดี อุ๊ย กูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันไม่กล้าขึ้นกันเข้าไปเว้ย เนี่ยทำไมมันถึงไม่กล้าขึ้นกันเข้าไปนะกูกูนึกภาพไม่ออกว่าเราจะบวกแพ้ยังไงนะเว้ย คือมันหลอนน่ะไอ้เช่นนี่ไม่มีบิงไม่มีตัวเปิดกูงงมากเลยนะเว้ย คือมันหลอนเนอะตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวโคตรเก่งนะเว้ยตอนเนี้ยกูต้องฟอกเท้าขึ้นไปนะเว้ยเพื่อทำอะไรสักอย่างแล้วว่ะ แต่กินก็ยังไม่มีซื้อมังกี้ก่อนเท่จัด ทำไมที่ดีเคมันแบบเล่นเหมือนคีปเลยวะ มันบางเหมือนคีปเลยอ่ะไอสัตว์ดีเคอ่ะชื่ออะไรเนี่ยอัมเลตมังกี้เนี่ยไอสัตว์ ไปแล้วไปแดกหนึ่ง ตามมาแหลกแล้ว เฮ้ยดีเคนี้แม่สุดจัดเลยวะ จัดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้โคตร easy เลยเว้ยแบบทีเดียวมันตายห่ากันหมดอะ มันไม่ได้ถึกเหี้ยอะไรเลยฝั่งนู้นอะ กูฆ่าไปแปดตัวไอสัตว์บิงเดียวอะเปิดทีเดียวอะเอาบิงมาอันเดียวอะ กูไม่ก็จะโอเป็ดยี่ห้าแน่เลยวะว่าละ พูดไม่ได้หรอกในโลอะโอกาสแพ้สูงอะ โหแล้วดีเคเดินลาย เรียบร้อยไปแหลกแตกละ มันอยู่ตรงนี้เว้ย ตรงนั้นน่ะเจอเลย เนินเนี่ยเนินนี้น่าจะเจอแล้วมั้ง
Go, let's stop, maybe.
เนี่ย มันหลอนแล้วฝั่งนู้นน่ะ กูหลอนเย็ดแม่เกมแบบนี้ก็ชนะไอ้สัตว์ เอาแน่เอานอนเฮียไม่ได้เลยโอ้กูได้ เอ็ม วี พี ไอ้สัตว์ มันคิดจากอะไรวะ คือกูเป็นสตรีมเมอร์แบบนี้เหรอ ทำไมกูถึงได้ เอ็ม วี พี วะ กู heal มึงดู damage กูดิสามหมื่นเก้ากูอัพท่าหนึ่งหลังสุดเลยนะเว้ยนี่ถ้าเป็นแบบถ้าเกิดกูเป็นตัวคอกูทุบของทิ้งไปแล้วนะเว้ยมึงรู้ปะใครอยู่ก็อยู่